กันเถอะ ตอนไปทัศนศึกษาที่เกาะช้าง เฮ้ย ตอนนี้ก็ต้องไปทัศนศึกษา เฮ้ยต้องรออีกนานไหมเนี่ย จนกว่าจะถึงเนี่ย เริ่มเบื่อแล้วสิ เฮ้ย นี่ ปาตัน นี่แลมโบแดดอะไรเหรอ อะไรเหรอทไวไลท์ ฉันว่านะคิดถึงแอปเปิลแจ็คไหมอ่ะ อุตส่าห์ลงทะเบียนแต่ แม่เธอไม่ให้ไปอ่ะสงสารเนาะเออใช่ โอ๊ย นี่รักนี่ พิงกี้พายเธอว่ามันเงียบๆเกินไปไหมอ่ะ เธอว่าข้างๆเงียบเกินไปไหมอ่ะข้างๆเธอ ฉันก็ว่าเหมือนกันนะเดี๋ยวไปดูรัตเตอร์ชายก่อน รัตเตอร์ชาย อ้าวหลับไปแล้ว อย่าไปเราก็เงียบๆไปนะเดี๋ยวเธอบอก เรมโบแดดกับทไวไลท์หน่อยทไวไลท์โอเคทไวไลท์กับเรมโบแดด เงียบๆนะ พรุ่งนี้ค่อยเจอกันแต่พักสองไปกินข้าวก่อน